มาดอกบักอึขาดบ่ได้พี่น้อง หอม ไปสุดท้าย จวดๆโรยลงไป เงาหลายปานใด
อ้าวเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนี่ยอยู่ในกินเฮามื้อนี้อ่อมหมูสองจานบ่ใหญ่พร้อมก้อยหอย
สวัสดีบรรยากาศยามเช้าอยู่ในสวนเด้อจ้ามื้อนี้ ในสวนอินทผลัม มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กาแฟเอ้ยอย่าไปเด้อ กาแฟอยากไปหาหนู ทางนี้แม่น้องไอ้ก็ เก็บผัก ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะผักในสวนครัวเฮานี่ล่ะ ผักสะระแหน่
ดีจ้าแม่น้องไอจ้ะ เก็บผักคือเก่าแหละพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดอันก้อยบักหอยมื้อนี้ แล้วสิมาเก็บสะระแหน่ ผักแพรว ไปกินกับก้อยหอย ผักอีตูนี่จ้ะ
ผักแพรว
เอาเบิ่งอันนี้เนี่ย ได้กินแล้วเด้หน่วยหนึ่ง
โอ้
เอ้บักถั่ว พี่น้องหน่วยงามอยู่เด้
อันตัวนั่นล่ะหน่วยส่ำนั่นล่ะพ่อ <laughs> กรอบ
นี่ ก็ได้หน่วยเดียวไปเบิ่งทางคุณอีกอยู่
มันพ่อเดียนไปนี่ฮะ
อ้าวว่าท่านโดนนี่ถ้าโดนอันรุ่นนี้นาสิ นั่นแหละล่ะ รุ่นหนึ่งผุนรุ่นหนึ่งกำลังสิเป็นนั่น หน่วยทางคุณ กับอันชั่นน้ำเกิน
ดอกอัญชัน
ขาดบ่ได้
<laughs>
เห็นแล้วก็ต้องเก็บ กินกับยังก็ได้เห็นไหม สมุนไพร เอาผักกาดน้ำเกิน ผักกาด
ผักกาดก็จะมางามแท้
อัญชัน
ห่างๆแต่ว่าก็
กาดหิน
งาม
กินกับก้อยหอยกัน กาดหิน สามกอก็กินมาหมด
ปาดเอาเลยแท้
แล้วเด็
ปาดเอาเลยเนาะมันก็โป่งบักทั่วปูเฮามีบ่
แล้วก็เจียวตัวผู้ก็มี โอ้ยถั่วแม่ละไง เป็นเริ่มเป็นด้วยแล้วเด้บักถั่วบักบวบมัน กำลังขึ้น บักบวบพอน้อย อันนี้กาแฟ เนี่ยถั่วผู้ ถั่วผู้ก็มี
บักบวบอันหอมพอหน่อยมันสิขึ้นข้างบ่บ่
บวบหอมพอหน่อยกำลังขึ้นงามแล้วพี่น้อง
เห็นแต่เพิ่นเจ็บเอาน้ำมันแตกไปแหม
ข้าง เอาเบิ่งทางผีนะพี่น้องเบิ่งถึงบักทั่วแม่น้องไอ้กำลังสิเป็นหน่วยเต็มอยู่ <laughs> พี่น้อง
ทางพี่จังสิเห็นหน่วยเด้อพี่น้อง
นั่น ตัว กาแฟ กาแฟเพีย
โอ
หน่วยขึ้น้แล้วหลายเจ้า
หน่วยหลายตัวล่ะ
ทางนี้บักบวบ
บักทั่วปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดยาอิหยังดอก
ทางบักบวบบักถั่ว ไม่ได้ฉีดยาแล้ว
สารพิษ
มันก็เลยบ่ค่อยอัน นั่นไปได้บักบวบก็กำลังเริ่มงามแล้ว
เอา บักบวบหอมเอาในมาแต่น้ำพอน้อย
บวบพอน้อย
<laughs> เอาอีกบ่โดนก็ได้เก็บยอดตัวนี้
กำลังเริ่มขึ้นละ
กำลังเริ่ม น้องไอ้ซักข้างให้มันจักมันสิขึ้นข้างบ่คือสิขึ้นยุ่นล่ะ
เดี๋ยวไปเก็บบักถั่วแหล่แม่มอนกัน
ทางนี้บักทั่ว
ตัวแหล่ <laughs> ปุ่มหนึ่งพี่น้อง หน่วยหลายหลายแต่ว่าอยู่ในพุ่นอยู่เถียงหน้าพุ่นบ่ได้ไปเก็บ
เก็บกินอยู่หมดปีแล้วพุ่มเดียว
มันก็แจ เก็บบ่ทันก็แจไปถึงกินบ่ทัน กินข้าว
อันนี้ใหญ่
เอาไปเผาเต็มใหญ่ๆ
อันเอาไป
เผากินในมัน
หมก
หมกกินในมัน
เผากินในมัน ผักนั่นผักนี้ตื้มกัน
พี่น้อง จะผักยังบัดนี้บ่ทันได้
ดอกกระเจียว
ทานบ่ได้ดอกกระเจียว
เอาโลดอ่อนๆนั่นสั่นล่ะมันจังหวาน
เดี๋ยวมันสิแก่ เดี๋ยวมันสิแก่
นั่นดอกหนึ่ง
มาใส่ละดอกเอาดอกนี้มันแก่แล้วบ่เอา
นั่น ว่าเอาติ
บ่เอาดอกแก่แล้ว
เอา
แต่ดอกอ่อนมันโอ้นี่ดอกนึงงาม
หญ้าก็สิได้หอบไปงัวกินอยู่ตัวนี้เกี่ยวอัน
งามคักกิน
นี่เดี๋ยวไปล้างอยู่หญ้าหอก
ต้นดอกกระเจียว มาเสียหญ้า
ดอกไม้ก็จะมาเกิดดีแท้
ดอกไม้บ่เป็นดอก
พอนี่แม่ยายมันออกเลยนี่
ถ้าได้เป็นดอก
มันทีค่ะโพดดอกบานชื่น
ได้แล้ว ทั้งนี้บักแตง งานนี้บักแตงบักกัน แตงข้าง
แปลงข้างเป็น
แตงข้างแตงตัว
ว่ากล้วยงามงามกล้วยขึ้นไหม
เบิ่ง ปีกล้วยปีนี้ ที่นั่ง
เอามันสุดไปล่ะ
แม่ งามคักปีนี้นี่ท่านบุญก่อสากวะเนาะ ว่าท่านดอกเนาะ เนี่ย
เห็นไหมมันสุดไป
อุดมสมบูรณ์ครับน่าสิ
สุดแล้วจ้ะ
สุดแล้วล่ะ นี่ใหญ่ครับ
สุดแล้วที่พี่น้อง มันออกอีก
ถมดินขึ้นเอากล้วยมันงามครับพี่น้อง
ให้
ถมดินแล้วมันงาม
มันออกอีกจักหวีก่อนนั่นนั่นป้องป้องป้อง
งามครับ
จักหน่อยก็บ่อึดกินดอก กล้วยเฮา มีตัวอันตัวแนวจ้ะ ทางนี้แม่น้องไอ้ก็เตรียม ที่เฮ็ดแนวกิน
อันก้อยหอย พี่น้องเตรียมไปหมดแล้วพี่น้องไอ้ต้มแล้วก็ล้างคั้นน้ำเกลือแล้วแล้วก็สิอ่อมหมูสามชั้นเนี่ย <laughs> หาอย่างนี่มันนี่
หอย อ้อมหมูใส่ผัก
หอย ผักในสวนท่านนี่ล่ะ
ผักในสวน
ผักบักอือผัก ดอกบักอือ ยอดบักอือ
ทางนี้ก็ มีตู้ไปหาน้องมะลิพอหน่อยก็เอาอัน มันแจวจะฝากมันแจวเพิ่น้จังได๋เป็นยามนี่บ่นี่
โอ มันเจียวแดง
มันแจวแดงฝากกับบักม่วง ม่วงสามฤดูจะได้บ่เพิ่นบ่มไว้
นาวอีก
นาว
พอหน่อยบอกว่ามีหน่วย
ไหลเม็ดพอน้อยเอาให้
เอา
ก็สิ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อย
สิหั่นหอย อันนี้
ก็สิมันก็ต้ม
ลวกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอยก็ได้
แม่น้องไอเตรียมผัก
ลงผักแล้ว
หอยก็ซอยเอาตาออกเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยแต่หั่น
ซอย
ให้น้องไอ้สิหั่นหอยจ้ะ
หั่น
หอยนี่คั้นน้ำเกลือออกอย่างสะอาดแล้วเด้อแต่ว่าสีอัน <laughs> ดำอยู่พี่น้อง
หอยก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ เครื่องกับบักนาวพอหน่อยคือเก่าล่ะ <laughs> เอามาให้แล้วก็สิอันไล่เม็ดของเฮามันบ่ไล่เม็ด
นาวไร้เม็ด ใส่
<laughs> นี่แหละบีบจังบ่ได้ยากนำบัดเม็ด
จิ้มเม็ดออก
<laughs> เที่ยได้บีบเม็ดออก
อยู่อันของเฮาก็มีพอได้กินอยู่เนาะ
อัน ของเฮาก็หลายอยู่ของแม่น้องไอ้อะนะในบ้านก็หลายอยู่ทงก็หลาย
หลายอยู่ ต้น หลายอยู่
เอา
พอได้อยู่ได้กินอยู่แต่ว่าพอน้อยเราฝากเฮาก็เอา
หลายสิมอง มาฝากแล้วก็ต้องกินล่ะ <laughs>
หน้านี้มันกำลังออก หน่วยหลาย
หลายคักพี่น้องบักนาวผัก ฝนบ่ตกก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ผักก็ได้ หมดไปเรื่อยๆ หั่นหอย
แม่น้องไอ้ซอยกัน ซอยเป็นชิ้นน้อยๆพอดีมันจั่งสิเข้าเคียง
ยำง่ายพร้อม
แม่ตู้ต้มมัน ต้มมันพอน้อยเอาฝากนั่นล่ะ กินกับ ข้าว ก็สิแซ่บเด้ผู้เฒ่าผู้ลางคนเพิ่นหมกเอา แต่ว่าแม่ตู้บ่หมกดอกอันต้มเอาเลย เอ้ยเห็นพ่อมาแล่นใส่แซวๆ
เอ้ยไปไปไปบ่มีแนว ให้กินเดี๋ยวอีหละ
นี่กินจั่งใด เห็นพ่อ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับสารบ้านหน่อยแดงใส่ง่ายเอาน้ำเย็นมานำ
ก้อยบักหอยเอามาโดดมันฮ้อนมื้อนี้
อ๋อก้อยหอย
แดงแล่นเนาะหาพ่อจวด
มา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 
สวดๆว่ามันสิได้กินข้าวนำพ่อบ่ ไปไปไป
มาทำ มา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 
สิมาอ่อมหมูสามชั้นเปลี่ยนอาหารเนี่ยมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ลองกินมันๆเบิ่งจักหน่อย กินแต่อัน อิหยังก็ผัก <laughs> กินแต่ผักแล้วมื้อใด
เสริมความอ้วนติ
<laughs> ตื่มอีกจักหน่อยกัน
เสริมมันกัน
กินแต่ผักก็มีเนื้อมีหนังจักหน่อย ตำเครื่องใส่จ้ะ น้ำปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมคือเก่าล่ะ หอมๆ ขาดบ่ได้ ขาดแล้วมันกินข้าวบ่แซ่บโลด
หัวใส่หัวขัวเลยติ
<laughs> พี่น้อง
คือผิดปกติแต่น้อยได้กินมื้อนี้ว่าติ
เอาผงนัว เอาเกลือบ่ต้องใส่ดอกใส่ด้านน้ำปลาแดกนี่แหละ ลดความเค็มตัวประตูเราไปอบรมน้ำแล้วเข้าใจแล้ว
ติ
ลดความเค็มลงจักหน่อยจ้ะ
ควันจังหน่อยเบิ่งหน้าว่าติ
ลดเนยเพื่อสุขภาพเฒ่ามาเราก็ต้องดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง
บ่มัน สีอยู่เรื่อยมันตกไกลอยู่เด้
แม่น <laughs> เราบ่ต้องใส่หลายอย่างดอกเครื่องปรุง น้ำปลาแดกมันก็มีครบเครื่องแล้ว
ความแซ่บความนัวก็อยู่นี่แล้วล่ะ
แต่ว่าขาดบ่ได้มันผงชูรส <laughs> อย่างอื่นบ่ใส่ก็ได้
ว่ามีผงชูรสใส่แล้วบ้าว่าติ
กินนัวๆจักหน่อย
เอาขัวมัน ขึ้นสีขึ้นขอบก่อน บ่ได้ก็พอเอาติขึ้นขอบจักหน่อย
หอมจักหน่อยก่อนหมูมันนั่นจักหน่อยก่อน กินฉุนเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ คักเลยหอมกลุ่นเลย
ได้การแล้วนี่
พี่น้อง ไป ไป หอมห่วยห่วยกาแฟมาเป่าเลยเว้ยก็มื้อนี้
ลองเบิ่งแต่ละติ
กาแฟเป่า
เรียกว่ากาแฟมันวน
<laughs> ซุมื้อมีแต่ผักกาแฟบ่เป่า มื้อนี้หอม
เฮ็ดได้มาหักหอมพอเขาจะบุมื้อนี้ก็ได้หม่นพออยู่
ถือกินซะแล้ว นัวกาแฟได้กินอยู่ดอกเดี๋ยวสิให้กินน้ำอยู่ <laughs> มาดอกบักอือผักคือเก่าละมาบ่มีผักก็เลยขาดบ่ได้พี่น้อง ผักยอดบักอือ ดอกบักอือ ผักอีตู่เฮาคือเก่าล่ะ ใส่ครบอย่างลงไป หอม มาบ่ใส่ผักก็บ่แม่น ใส่ผักคือเก่า เป็นตาแซ่บแท้เนาะ หอมห่วยๆจนว่ากาแฟมาเฝ้าพุ่น <laughs> กาแฟยุบๆอยู่
ที่เด็ดที่เด็ด โอ้ ยเนาะ
<laughs> ถือกลิ่นหอมธรรมดากาแฟบ่เฝ้าเด้พี่น้อง
เบิ่งนี่แม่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 
คันเฮ็ดซุปเปอร์เขียนี่กาแฟบ่เฝ้า <laughs> กลิ่นหอมซะแล้ว
เอ้ยมาวนพอหยังบุ สิกินได้กินหอมห่วยๆกาแฟมันวนพอ กินบ่ได้อีหลามันเผ็ด กินเผ็ดบ่ได้เด็กน้อย โอ้บรรยากาศบ้านเฮาก็จะมาโพดมาโพแท้พี่น้องเอ้ยจะมาแห้งมาแล้งโดนแท้เนาะ
แดด
น้ำสาก็ยังอยู่พุ่น จังหวังอยู่ลึกๆพุ่น สิได้สูบน้ำใส่เขาอีหลีติเฮาบ่มีหนองไก่คือบ้านเพิ่นเนาะ
บ่ได้สูบบ่มีซี่คือเพิ่น
แม่น มีซี่มีคลองน้ำ
สาก็บ่หลายก็ว่าแต่หดผักนะ
หนองใหญ่ๆไคแน่ เอาบ่โดนก็ได้กินดอกถ่ายจะเข้า
สุดท้าย ลูกโดดโรยลงไป ผักที่เป็นพี่น้อง แซ่บๆครับ
การได้หอบไป
มา มัน นี่ก็พอแล้ว มาก้อยหอยบัดนี้พี่น้อง ก้อยหอย ย่านเผ็ด ชูรสจ้ะ
บ่เผ็ดก็ติดลูกโดดโอติ
น้ำปลา ปลาแดกจักหน่อย แดกลงไป ขาดบ่ได้ตัวข้าวคั่ว
ของคู่กันเด้
คั่วหอมๆลงไป หอมลงไปบัดนี้ ห่วย
เสียงวิ่ง
ยังระเบิดแล้วพี่น้องผักแพรวใส่น้ำ
บึบ
จะได้หอมๆ ใส่ผักแพรวน้ำ บีบมะนาวพอหน่อยลงไป หอมเนี่ย
สิกินบักนาวน้ำลายไหลจนเลย
หลายเลยเห็นบักนาวหลาย
ใส่รวดหรือว่าตาบอดมือบ่ได้เด้
เห็นบักนาวหลาย เห็นบักนาวหลายบ่ได้ หอมบักนาว คั่วพริกป่นลงไปนี่ ซิมกันนะกันนี่ ซิมจักหน่อยคำยังไงพุ่นละ แซ่บแล้ว หอมบักนาว
เสียบแล้วเขาตัว ไปตักเอา
ห่วยอยู่ จัดจานสองจานติ
จานสองจาน จังบ่ได้เดกันเนี่ย โอ้หอมห่วย
แซ่บค่ะ
ไป โอ้หอมห่วย
แซ่บค่ะ เนาะ เดือดใส่น้ำ
ผู้บ่เผ็ดสิส่วนเนี่ยว่าติ
คักนะ
อ้าวเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนี่ยอยู่ในกินเฮามื้อนี้ อ่อมหมูสองจานเป็นไง พร้อมก้อยหอย ผักหลายอันหลายอย่างมีฮอดบักม่วงไปหาผู้น้อยผู้น้อยเอาบักม่วงมาให้ ผมมาฝากมาตอนมาได้อยู่ได้กินเป็นของหวาน
ทั้งผักลวกผักสด
ไปหลายแนวมาเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับ กินง่ายนะหมู่วัยรุ่น อ้าวเมตู่ซิมเลย
จักสิส่วนอันใดดีอันใดก็เป็นตาแซ่บ ขอเอานี่ซะเถาะพะยรุ่น
นี่แม่ ต้องเข้ามาแม่
รายการ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายเด้อมื้อนี้
ปล่อยบักหอยหอมบักนาว หอมหอม
บักนาวได้เม็ดพอหน่อยเด้อ
ผักแก้วนิดจังหน่อย
แม่นเก็บให้ถุงมีอยู่หนึ่งพุ่นน่ะแม่ แม่ถามมาเฮ็ดปวกเขาบ่ยังเถอะ
เฮ็ดปวกบ่ยัง
เห็นบ่หน่อยกับน้องชายไปเก็บสองคน
บ่ยังล่ะ
พ่อเดี๋ยวป่นนี่
มันได้หลายปานใด
บ้านเพิ่นลอยออกเลยเนาะจะว่าบ่เพิ่น
บ้านเพิ่นมันออกเด้อ
ก่อนเฮ็ดปวกตัวท่าน
ออกเลย
ออกมันเป็นหมู่กันค่ะ
ออกก็ออกซ้อนๆกัน
ประกาศมากินข้าวเหนียว
ก้อยหอย
ลาบหอย
ใส่หลายๆอยู่ดอก เดี๋ยวบ่ดีพี่น้อง
เป็นยาว่าเป็นตัว
พอเลยจ้ะ อ๋อ
เป็นยาตัวแนวเนาะ ผักบ้านเฮา
หอมหมูหอม สมมันกาแฟมันนังเก่า
เจ้าคือบ่ยกกินได้ไหมตัว
จักจังซี่ก็ได้
แม่ตู้กินข้าวเจ้า
ยามแลงจึงกินข้าวเจ้า นั่นไง ยังไงบ่เหมือนข้าวหมู
มันจะหยอดบักอื้อมันแซ่บเลย
ใส่หน่อยพอ
ใส่หยอดบักอื้อแซ่บแซ่บ
มากินแต่ผักมันนี่กินเนื้อเนาะ
ลองเบิ่งเด้อเฮ็ดลองเบิ่ง
มื้อนี้เอาเนี่ยกว่าติ ผมไม่ยังกินผัก
เนื้อจังมื้อก่อน ผักสดลงไป แบบอันท่าน
แมวก็อมหมูมัน
นี่ยำไง ปล่อย ไปลูกโดดนำ
ผมบ่ย่านเผ็ดว่าติ
ลูกโดดกินบ่ได้หรอก
มื้อนี้ก็มากิน ก้อยหอย อ่อมหมู แซ่บคักจ้ะกับผักสดๆในสวนเท่านี้ล่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ
จ้า